ครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ครับพอพญามาแล้วครับนี่ครับพญาจบเกมกันไปเลยบ่เมื่อคืน
มาฮอดแล้ว
มาแล้วเนาะมื้ออยู่ศรีสะเกษวังหินดอกสงสารพ่อพญาวะสิรอดบ่รอดมื้อนั้นรอดมาจนฮอดมื้อนี้เอ้าเปิดเพลงแล้ว
วัน วันลงข้อปุ๊บทีเดียว
มาฮอดจนฮอดมื้อนี้แล้วนี่
อืม
เอ้าเบิ่งคำจุพ่อพญาหนะครับพี่น้องครับ
อืมตอนไหนนะ
ป้าบโอ้ย สุดยอดเลยพอพามเฮา
สี
นี่
สีจะว่าไหนเข้ามา ส
พอพามี
สีสีมือนี้สิได้กินเมื่อไหร่เขาบอก
อ่ากินมื้อนี้เฮ้ยสิกินไข่
คือ คือบ่สีแต่เมื่อวาน
พอพญาขอตอนนี้มึงแน่นายเออเปิดสันลายมันวะนี่เพิ่นเห็นบ่เอ๊บเอ๊บเอ๊บป้าบโอ้ยจวดดีๆว่าพอพญาไหม จุค่ากล้องไทยครับมื้อนี้ครับ
มันแบบผู้สาวเก่าเขาไม่ใช่หรือบ่วะ
เฮียอีหลีป่ะ
ต้องถามไอ้เทพปัด
นี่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 ซื้อบ้าน บ้านห้วยขี้ตม
นั่นรุ่นพี่ข่อยปีนึงเนี่ย
ไหน
ใช่ใช่ตั้งกล้อง
โอ้บ่
ต้องถามว่าบ้านสาวน้ำหวานด้วยไงสมัยกี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากชุมแพบุเด้
อืม มาจีบเขานะ
มมสามอะไว้ สมัยกี้มันบ่คือสมัยนี้เห็นหลังคาบ้านนี้แฮงเลยกลับบ้านได้เลย
เออ แม่นแล้วเนาะสมัยว่ามีโทรศัพท์สมัยก่อน
โทรศัพท์กับโทรศัพท์บ้านล่ะ
ถ้าสิจีบก็ต้องขี่รถมอไซค์มานั่งเฝ้าเอา
บ่ได้เฝ้าแล้วขี่สากหลังคาบ้านไม่แห้งแล้ว
เออ
แล้ว
โอ้ เบิดถ้วยดีว่าพอพญาไหม
อืม
เติมพลังครับ
ฟังสองเสร็จเลย
เออห้องท่อง เอาอีกสักคำก่อนแน่นี่
ยังมันเอาอีหลีดิ
เอาอีกดีหรือเปล่านี่
แล้วเขาวเหนียวบ่วะ
ข้าวเหนียวมีอยู่เลย
ข้าวเหนียววะ
มีเหรอเดี๋ยวหอยทั้งสมพักความ
เบิ่งครับ จุครับ จุจุจุ
ตอนหน่อยพุ่นน่ะ
โอ้ยตอนมันหน่อยพุ่นเนาะ มันต้องหนึ่งคูณหนึ่งเนาะ เบิ่งครับ ตับ โอ้ย
ตอน
สดสดๆ
ตอนนี้ป่ะนี่
โอ้ พอพามไปตามีแห้งเลย มางานกินดองเขาก็ได้
แม่น
กินก่อยกินเนื้อเนาะขนาดมันโอ้พอเอ้ยพอกันลูกชายพร้อมคอยสั่งเลยเด้โอ้น้ำหอมคุณทุนทุนว่ะทางพุ่นก็ทายลิปซิงอยู่ครับพุ่นครับทายลิปซิงอยู่ครับรอติดตามครับพี่น้องครับ เอาอีกปื้ยถึกใจดีว่ะยกโป้พูดล่ะแก้วปันปันกินไหมนี่ สักตอนดิ
ของมัก
แล้วตอนนี้กิน
ของมักบัดปานนี้
สุดยอดพ่อสมหัวลองเบิ่งมีพริกหน่อยข่อยไปหาพริกหน่อยสมหัวข้าวสารนี่สุดยอดเด้
โอ้รังสรรค์อีหลีว่ะ
สมหัวข้าวสารเพราะว่าไทยเลยสิว่าว่าข้าวสารแต่คอนสารสิว่าคอนสาร
คอนซัน
คอนสาร
อ๋อ
มันสิลงต่ำดอก
เขาสิเว้าแบบผู้ไทยผู้ไทยทั้งเลยว่ะ
บอกเลย แต่ว่า
ปาดหนูหินครับ หนูหินนางเอก MV เราครับ
สวัสดี
หนูหิน
เอ๊ะ
หนูหินมาแล้ว น้องหนูหิน
จ๋า
ใส่เสื้อปากกะแลงได้บ่นี่ใส่เสื้อปากกะแลงใส่สินได้บ่นี่หนูหินเฮาครับบ่อยากเชื่อว่ะเป็นแลนเนาะ
เอ๊ะ
น้ำบ่อาบก็เป็นแลนเป็นแลนเนาะ
ว่าจะไปถ่ายนางอัศรานหลายรอบแล้ว
อา
วัดโจเรียกถ่ายงานทุกทีเลยนางอัศรามผมไปไหนแล้วเนี่ยปันปานว่าจะไปถ่ายนาง
อืม นี่ครับทางหน้า
หลอกลวงเมคอัพ
หลอกลวงเมกอัปทีมงานหลอกลวงเมกอัปมาแล้ว คุมมุบคุมมุบเป็นหยังน้อพอกำนันเอ้ย
เน็ตมันซ่า
โอ้เน็ตมันสาดแม่ปิยพรตามมาท่านล่ะสามขีด
อีกสามชั่วโมงก็สิแล้วอันบ่ตามเลย <laughs> บ่ไปใส่มาใส่เลย
บ่เจ้าตามเขามาท่านล่ะสามคลิปแล้วนี่
จ้าบ่มี
เออบ่ได้เลยนี่ อีกสามชั่วโมงคนนึงสิแล้ว
โหลดบ่ทันบ่
โหลดบ่ได้เลยเน็ตบ่มาเลยนี่
อ๋อเครือข่ายยังไง
บ่ดูข้อ
เบิดแล้ว ของเขาใส่ทุกหมกนี่
บ่
นี่ก็มาถูกข้อ
5G นะจ๊ะ
อีหยังไอ้มันทุกอันผู้หมู่บ่เอาพ่อเป็นทุกข้อบ่มีกับผู้หมู่นี่
ฮะข้างหลังคือยังเป็นแบบมืดมืดมืดมาก
นี่คือเบื้องหลัง
อืม
ใบเล็กๆนะเนี่ย
นี่เด้พริกหน่วย
เอ๊ะซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้วป่ะแล้วบาทอะยังมีอยู่แล้วบาท
ยี่สิบบาท
ขนมโคกก็บาทเนี่ย
หกสิบบาท
เอา
เอาเมื่อนะ
อืมร้อยหนึ่งพอดีเป็นมา
บ้า
อันแบบพริกจักบาท
พริกพริกใจแล้ว
ใช่แล้วบ่หางว่าเพิ่นใจให้เข้าใจยัง
ค่ะ
ค่าส้มจากบาทส้มสิบบาท
สมสิบบาท
เอานั่นน่ะเอานั่นน่ะ
นี่ค่าส้ม
เป็นห้าสิบ
นี่ค่าส้ม
อันนี้ อะ
ค่าส้ม
อืม
ห้าส้มเป็นสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เอา เอาโอเค
หกสิบความสี่สิบบาท อันไหนลูกสิบบาทละ
เอา
อาบแล้วดมปะแต่ว่าแต่ว่าเสียบ่ได้ซักหัวก็ซื้อ
เอาขนมครก ขนมครกขนมครก
เออ
ไปหาเนี่ยมาแต่ใส่คือได้อีก
ถ่ายยูเสร็จแล้วเหรอ
ต้องใส่
ยินดีด้วยนะคะ
ได้แต่งงานแล้วใช่ไหม
ยินดีด้วย
ขนมครกลูก ไอ้บ่
ของน้ำอยู่ด้านหลังสุดครับ ด้านหลังสุดครับพาเพิ่นไปเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใส่
อะไรที่ใส่ก็ได้
พอเด้เดี๋ยวพอแล้วกินจุแล้วแล้วไปใส่
แล้วต่อของมา
ไม่หยัง
พอพอแล้วเป็นหมอสูตรเนาะ
อ๋อมาสูตรมาฮอดแล้วเพิ่ง
หมอสูตรกินจุก่อน
กินจุเพิ่งแล้วไหมเอาไหมไอ้
เอาไว้เป็นยังครับเลยครับ
กินไม่ได้แต่ว่า
กินให้เบิ่งมาดู
แต่ว่าหนูอันนี้แล้ว
เอาไปหอดยามเทีย
ถือศีลแล้ว
โอเค
ถือศีลได้สามเดือนสี่เดือนแล้ว
บ่แตะเลยแมันบ่
บ่กินสัตว์ใหญ่
บ่แตะอาหารสัตว์ใหญ่บ่กินค่ะ กินแต่ไก่กับปลาสัตว์สองขาก็บ่ได้กินหลายปีแล้ว
โอ้
ของขาดอีหลีช่วงนี้
เออได้จัดให้ได้จัดให้
บ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
เอานมครก
กูจะกินคนทัน
ขนมครกแม่เอา
รถบ่ไปเลยไหมรถบ่ไปเลย
โอ้
ผู้บ่ไปมันบอก
ถึงขึ้นนั่งไหนสิบัดนี้
ซ้ำเติมเมคอัพครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหน้าไม่ได้ล้าง
ซ้ำเติม
เฮ้ยเธอมันสิถึงดังทีเลย
เพราะว่า คุณไม่ได้ล้างหน้ามาครับ ก็เลยซ้ำเติมครับ ถึกแล้ว
ฉันว่าแล้วตัวเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนจังขูดประสาทมันสิแม่น
หลอกลวงมันมันเชยแล้วจ้ะ
ต้องต้องเป็นชื่ออะไรคะ
ไบรอัน ต้องซ้ำเติมเมคอัพจ้ะ
ข่าวแบบ
อย่าให้เหลือเด้อนี่ คือจะเมินเอ็ดดี้มากินแหน่
มึงกินได้ปะ
กินอยู่ตัว เอ็ดดี้กินเนื้ออยู่แม่นบ่
นี่ของแท้โอ้ขอสารต้องส้มส้มหัว ถ้าได้กินส้มหัวข้าวสารแล้วก็อัดตัด
เงียบหลังเอา เงียบหลังเอา
งอบ
อ๋อครับผม
นมครกเอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับ รอชมคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดรอแช่ชมเชียร์ครับ วันที่ยี่สิบหกนี้ครับ ยื่นหนึ่งเป็นเขายื่นเมาเป็นนอก แล้วก็ ฝากน้ำเด้อไลฟ์สดกลุ่มปิดครับเก้ามือสามมือหกมือ ราคาสามร้อยสามสิบสามบาท หรือว่าเก้ามือนะครับ บัตรมะเหมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทักไปที่เพจสาวน้อยเพจแพงแฟนเพจครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ